สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่องเบนซ์กกอกครับวันนี้ก็พาเจ้าบีเอ็มมา เล่นนะรอแม่ตัวนั้นอีกทีนะครับเจ้าบีเอ็มสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับครับ มาที่สวนหลังโรงพยาบาลสกลนครเนี่ยเตือนนะครับ พอดีเบนซ์ขึ้นไปเยี่ยมเลยซาปานเนาะครับ น้องมันใหม่วันนี้ก็นะเราเลยพาบีเอ็มเล่นเราเล่น เดินเล่นในสวนหย่อมรอ รอไอ้เบนซ์กลับลงมานะอีกทีครับไม่ได้ขึ้นไปด้วยไอ้บัตรก่อนอยู่กับเจ้าบีเอ็มละ ให้เบนซ์ขึ้นไปคนเดียวครับอันนี้ ไปละเจ้าบีเอ็มครับ เขาเห็นต้นปาล์มขวดเนี่ยไม่ได้เลย ต้นปาล์มขวดครับบีเอ็ม มองกล้องเลยลูก บีเอ็มครับ มองกล้องเร็ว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 ครับผมเนี่ย ไม่นะครับ ไม่ไปไม่ไปนะไม่ไปครับ ไหนปลาอยู่ไหนปลาน่ะไหนปลาละปลาปลา ไปดูปลาดิครับ ไปละนะครับ พอดีมาส่งออเดอร์นะพี่ส่งออเดอร์แล้วก็พา ขึ้นไปเยี่ยมสาวปานด้วยบีเอ็ม น้องเบนขึ้นไปเยี่ยมสาวปานครับพา ไอ้บักก็ดูแลบีเอ็มอยู่ข้างล่างครับไม่ได้ไปไหน ไม่ได้ขึ้นไปด้วยนะครับที่โรงพยาบาลคนมันเยอะไม่ไปครับน้ำมันน้ำครับน้ำ พ่อบอกว่าน้ำลูก อ่ะมามามา ไปตรงที่ไม่มีน้ำเลยไป ให้เขาอุ้ม ไปเล่นฝั่งนู้นไหมมีของเด็กเล่นเนี่ยนะหนูไปฝั่งนู้นนู่น พาไปเล่นฝั่งนู้นนั่นคือตัวนี้ มันจะมีของเด็กเล่นด้วยฝั่งนู้นมา อยากไปไปฝั่งนู้นไหม ฝั่งนู้นเนาะ เล่นฝั่งนู้นไหม ก็เป็นสวนหย่อมที่หลังโรงพยาบาลสกลนครนะเป็น มาเดียมาเดินเลาะเล่นซะหน่อย ฝั่งนู้นเขามีของเล่นด้วยปะ ฝั่งนู้นปะ
นี่ ใหญ่เลย นี่
มันมีน้ำลูกมีน้ำไปมันมีน้ำ ไปเลยไป โอเค จมสนอีกแล้วบีเอ็ม เล่นอะไรครับเนี่ย โอ้เล่นยางรถครับไหนถ่ายไก่อยู่ไหน
ไก่
ไก่ครับ
ไก่
ไล่ตามตลอดเนี่ยทีไล่ตามเจ้าเบียมตลอด ของเล่นก็ออกกำลังกายมันเขาก็เล่นนะโอ้ยของผู้ใหญ่เล่นแต่ ไม่ได้หยุดนิ่งครับวิ่งอย่างเดียวครับเดินนู่นเดินนี่ครับโอ้ยหยุดนิ่งไม่เป็นเลยครับตอนนี้ ต้องไล่เก็บไปตลอดครับ ก็เป็นสวนสาธารณะที่อยู่ หลังโรงพยาบาลสกลนครนะที่เป็นสวนเลยเนาะสวนหย่อมของสมเด็จย่าตัวนี้เนาะ พาไปมานั่งเล่นรอเอสเบนซ์เบนขึ้นไป ที่โรงพยาบาลนะไปเยี่ยม ตาปานแล้วก็น้อง ที่ใหม่เนาะน้องคนใหม่ ผมบัตรกับพาบีเอ็มเลาะเล่นอยู่แถวนี้ละรอ เดี๋ยวจับตัวนั้นเดี๋ยวจับตัวนี้บีเอ็มครับ อยู่ไม่เป็นที่สักทีครับ เอาเอาลงไปเอาเอาเอา เอา เอา ของเล่นผู้ใหญ่ครับไม่ใช่ของเล่นเด็กลูกเลยนะ เด็กเล่นไม่ได้ครับอันตรายครับลูกนะ ไปลงมาปะ มากับพ่อได้ไหมมากับพ่อมาไปปึ๊บปึ๊บปึ๊บไปมาเดินเล่นนะไป เดินเล่นนั่นไป ปึ๊บมาดิครับเร็วนั่งหน่อยนั่งหน่อยจ้าโอ้ยจ้านั่งหน่อยครับนั่งหน่อยครับ โอ้ยนั่งหน่อยครับลูกนั่งหน่อยนั่งพักเท่าหน่อยดิ พักเหนื่อยหน่อยพักเหนื่อยหน่อยเดี๋ยวเพิ่งไป พ่อให้เหนื่อยนะ ดูในปลาปลาเห็นไหมนั่งดูปลานี่ดูปลาเอาดูปลาเร็วโอ้เจ้าเบียมดูปลาครับ ไหนปลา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  ปลาปลาไหนปลาน่ะ นู่นครับปลาปลาปลาอยู่นู่นครับโอ้เบียมเห็นปลาครับเนาะ ปลาปลาปลาไปให้ไปครับ ไหนปลาอยู่ไหนครับปลาครับ ปลาอยู่ไหน ปลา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  ไหนปลาล่ะ ปลาอยู่ไหนครับปลาครับ พาไปดูปลาพ่อพาไปดูปลาไป เดินมาแล้วดูมาแล้ว ไปนั่งชิงช้าไปมีชิงช้าให้เล่นแล้วนะ นั่งชิงช้าดีกว่าเนาะไป เออ เป็นบรรยากาศที่สวนหย่อมนะคือตรงนี้กันเนาะ พาเบียมมาเดินเลาะเล่นตรงนี้แหละ นี่ไงชิงช้าเนี่ยจะขึ้นเล่นไหมชิงช้าเนี่ย ขึ้นชิงช้าไหม โอ้เดี๋ยว เออเอาแล้ว เป็นชิงช้าแล้วตัวนี้ครับ อ่ะนู่นนู่นนู่นนะ เป็นชิงช้าแล้วจะขึ้นแล้ว ขึ้นได้ไหมลูก จะขึ้นชิงช้าเหรอ เดี๋ยวพ่อเอาขึ้นครับเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงครับ เนี่ยอยากเล่นชิงช้าแล้ว ครับผมอ่ะ ก็ ยิ้มเร็วจุ๊บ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 นั่นเนี่ย ผมเนี่ย ก็ เดี๋ยวจะกลับไปที่รถกันนะพี่นะพาพาบีเอ็มเดินเลยบีเอ็มก็ชนมากเลย แต่พื้นที่ก็กว้างอยู่วิ่งเล่นสะดวกสบายตอนนี้ก็ ไปเดินเล่นไปเดิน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 เนาะ ว่าไม่อยากเดินเหรอ ไม่เดินแล้วเหรอ ไม่เดินบอกไม่เดินก็กลับบ้านปะ ไปละไปละนู่นนู่นนู่นไปละ อืม เยี่ยมเลยสิโอ้โหไม่ยอมจะกลับ เรียกกลับไม่ยอมกลับตัวนี้กัน จะเล่นอย่างเดียวไม่เอาน้ำข่อยครับเนื้อน้ำครับเนื้อน้ำ มานี่มานี่มา นั่งที่โต๊ะหน่อยนั่งพักเดี๋ยวลูกนั่งพักหน่อย นั่งพักเลยนะ เนาะ อะไรครับ ไหน โอ้ตาครับตา จะเอ็ม อยู่ตรงที่ลาน หน้าลานใน สมเด็จย่านั่นทีตอนนี้เนาะ เป็น นะครับ พาเอ็มมาเดินเลาะเล่นหน่อยฆ่าเวลาเพราะว่า รอไอ้เบนซ์ขึ้นไป เยี่ยม ป้าปานะที่โรงพยาบาลสกลนครก็พาเอ็มเลาะเล่น อยู่ที่นี้แหละไม่ได้ไปไหน เลาะเล่นรอ อยู่ที่สวนหย่อม อืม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  ตายอะไรครับตายครับ ครับผม ครับผมสวัสดีครับเร็วสวัสดีครับ สวัสดีครับ ไปละ ไปละ เดินละนี่เดินละ เป็นบรรยากาศที่ ด้านหลังของโรงพยาบาลสกลนครเป็นไอ้ที่นะครับ ตึกที่สร้างใหม่ตัวนี้ก็ครับเป็นพื้นที่ที่พักผ่อนหย่อนใจตัวนี้ครับเป็นลาน สวนหย่อมครับตัวนี้ครับ เป็น พื้นที่พักผ่อนหย่อนใจของชาวสกลนครอีกครั้งหนึ่งตัวนี้ก็ครับ สำหรับคลิปนี้ก็บัตรขอจบคลิปเพียงนี้ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ